ทำอะไรกันจ๊ะ ปรึกษาหารืออะไรกัน บอกยายสิ ว่าไงสลาย เต็มห้องยายเลย ติ้งลี ติ้งลีหล่อมากเลย สลายสวยไหม สลายก็สวย สลายบอกหนูก็สวยนะยาย เต็มเตียงยายเลย โจรเข้าบ้านนี่หว่า โจรมันเข้าห้องยายนี่หว่า จะขโมยแหวนเพชรยายเหรอ แม่หนูก็ขโมยไปแล้วไม่ยอมคืนเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะคืนแหวนเพชร Good night Good night ว่าไง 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 Good night ไปละ ยายจะอาบน้ำ